เจาะข่าวเด็ดโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประเด็นเด็ดเจ็ดสีในวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันบัวบูชาปุณนันท์นะคะ ประเด็นแรกของเราวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมไปดูกรณีที่มีสาวประเภทสองพกมีดบุกเดี่ยวไปชิงทองน้ำหนัก ยี่สิบสี่ บาท ในห้างสรรพสินค้าที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ ล่าสุดตอนนี้เนี่ยตำรวจเจอแล้วนะคะกับรถที่เธอใช้ก่อเหตุและหลบหนี แต่ว่าตัวเธอตอนนี้เนี่ยยังไม่พบค่ะก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ ในตำบลทุ่งหมออำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ บันทึกภาพช่วงนาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ซึ่งมีหญิงคนหนึ่งค่ะ สวมใส่กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวสีดำ หน้ากากอนามัยสีอาดเนี่ยวางไว้ในตู้โชว์ ก่อนที่จะลงจากเคาน์เตอร์ แล้วก็วิ่งออกไปขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อนะคะ จี พี เอ็กซ์ Drone ติดป้ายทะเบียนสีแดงกไก่สามแปดสามเจ็ดแล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะหลังเกิดเหตุนะคะพนักงานร้านทองเนี่ยรีบแจ้งตำรวจสภ.สะเดาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าคนร้ายรายนี้ชิงทรัพย์เป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักทั้งหมด ยี่สิบสี่ บาทขณะที่ตำรวจเองก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดพบว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ผู้หญิงค่ะเป็นสาวประเภทสองอายุ ยี่สิบ ปีมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะตำรวจก็ติดตามไปพบกับรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้เป็นยานพาหนะก่อเหตุและหลบหนีถูกจอดทิ้งห่างจากห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุประมาณ สี่ กิโลเมตรแต่ไม่พบตัวผู้ก่อเหตุซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามอย่างต่อเนื่องอยู่ล่าสุดค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบผู้ก่อเหตุนะคะว่าอาจจะหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วนั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูยุทธการเด็ดปีกมารกันนะคะเป็นการทลายแก๊งทะเลลวงค่ะเป็นแก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาติตำรวจสามารถบุกจับตัวการรายใหญ่ได้พร้อมขยายผลคดียาเสพติดนี้จนสามารถยึดยาบ้าได้เกือบ สิบหก ล้านเม็ดทีเดียวไปติดตามยุทธการนี้กันในเจาะเกาะติดกับคุณรัตนากรโต๊ะหมัดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
นะ เพราะว่ามันจนน่ะตัวเพราะมันจนทะลุไปพุ่นน่ะ ที่สามันเลยน่ะนะตายเลยนะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าจับกุมนายอนันต์ข่าบ้านพักในจังหวัดนครพนมหลังขยายผลพบว่านายอนันต์เป็นหนึ่งในผู้สั่งการรายใหญ่ที่รับงานจากพ่อเลี้ยงผู้ต้องหายาเสพติดที่หนีไปกบดานประเทศเมียนมาก่อนจะก่อร่างสร้างตัวเป็นหัวหน้าเครือข่ายส่งยามากระจายในไทยและประเทศที่สามจึงยัดทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่องไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์เงินสดกว่าหนึ่งร้อยห้าล้านบาทจากข้อมูลพบว่านายอนันต์มีความเชื่อมโยงกับกัปตันตุ้ยผู้สั่งการคดีที่ตำรวจปสเข้าจับกุมขณะลำเลียงไอซ์คีตามีนลงเรือท่าเรือบางปะกงและมีผู้ต้องหากระโดดหนีลงน้ำ นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงเคสไอซ์ หนึ่งจุดห้า ตันขณะขนลงเรือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและกรณีตำรวจปสถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่เชียงรายขณะเข้าจับกุมผู้ต้องหาลอบขนไอซ์หนึ่งตัน ชุดสืบสวนพบทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกันทั้งเส้นเงินการติดต่อที่โยงไปยังบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อเลี้ยงประเด็นเด็ดเจ็ดสีเจาะข้อมูลพบว่าพ่อเลี้ยงรายนี้เคยถูกจับกุมคดีลอบค้ายาเสพติดหลักหมื่นเม็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลพิพากษาจำคุกชดใช้กรรมอยู่ สิบ ปีออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่เข็ดหลาบเดินหน้าค้ายาต่อจนถูกออกหมายจับก่อนหนีตายไปประเทศเมียนมาและคาดว่ากัปตันตุ้ยก็หนีไปที่เดียวกัน
พยายามเถอะเพราะว่าครอบครัวยังอยู่ที่นี่นะ ก็พยายามอย่าไปทำอะไรเพิ่มเติมเถอะแค่นั้นเอง นะอย่าไปทำอะไรเพิ่มเติม แล้วก็พยายามอยู่อยู่ให้เย็นนะอยู่ตรงนั้นนะ เพราะเราก็คิดว่า ไอ้ตัวตัวการเนี่ยน่าจะเคย อาจจะเคย ต้องคดีหรือมีหมายจับนะแล้วหลบหนีไปแล้วนะแล้วก็ไป ทำตัวเป็นผู้สั่งการอยู่ที่ต่างประเทศครับก็สร้างทีมลำเลียงขึ้นมาเรื่อยๆ
เอาโทรศัพท์มาเช็คดิ เขาเบอร์อะไรเบอร์
อีกเคสสำคัญบก.สกัดกั้นสามารถยึดยาบ้าแปดล้านหกแสนเม็ดได้ที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหลังผู้ต้องหามีพิรุธขณะเจอด่านแอบหักรถหลบเข้าปั๊มน้ำมันสุดท้ายไม่รอดแม้คนขับรถบรรทุกจะปากแข็งอ้างไม่รู้เรื่องแต่คนขับกระบะสารภาพหมดเปลือก
เบอร์เขาก่อนนี้แล้วก็เช็คไปที่ ที่ไอ้รถรถลาดลีอ่ะเอาโทรศัพท์มาเช็คดิ เขาเบอร์อะไรเบอร์ประชุมสายเบอร์อะไรดูเบอร์นู้นด้วยแล้วก็แจ้งไปที่ด่านเนี่ย ทางลาดลีมีเบอร์นี้ไหม แจ้งไปด้วย มาด้วยกันไหมสองคันนั้นอ่ะ ไม่ใช่ครับเออไม่ใช่ยังไงโทรเบอร์เบอร์เชื่อมกันอยู่ ไม่ใช่ได้ไง
เป้าต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจปส.วางแผนกวาดล้าง หนึ่งร้อย เครือข่ายปัจจุบันทลายได้แล้ว ห้าสิบห้า เครือข่ายยึดยาบ้า สองร้อย ล้านเม็ดแต่แก๊งค้ายาส่วนใหญ่ที่จับได้ยังเป็นแค่ปลายแถวระดับผู้สั่งการเบอร์ใหญ่ๆยังสาวไปไม่ถึงหนีกบด่านเพื่อนบ้านต้องจับตาการประสานงานเพราะหากจะตัดไฟต้องตัดตั้งแต่ผู้ต้องหาที่หนีไปเพราะเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่ต้องตัดตั้งแต่ต้นลม ทักษิณชัยประปักถ่ายภาพรัตนกรโตมัดรายงาน
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าต้องบอกว่าเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีเกือบเผาผิดคนซะแล้วนะคะเมื่อผู้ตายไปสวมบัตรประจำตัวประชาชนคนเป็นถึงขั้นต้องระงับการเผากันเลยทีเดียวช่วงหน้าติดตามค่ะ
เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย วิจิตรงดงามเหนือพัน
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม หก มกราคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ถกไม่เถียง Weekend
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ เทโร Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง เจ็ด สอบถามรายละเอียด โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก หก
ลูกชิ้นปลาไต้กงผลิตจากเนื้อปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลง เต้าหู้ปลาจันหลา เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา อุดมด้วยคุณค่าจากโปรตีน ซาลาเปาปลาไส้เห็ดหอม เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม และยังมีกุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรฟักข้าวและสมุนไพรดั้งเดิม สั่งซื้อของดีของอร่อยได้ที่ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สแกนเลย สินค้าเหล่านี้หาซื้อได้ไม่ยากอีกต่อไป เพราะเรารวมไว้ที่นี่ ไส้อั่วคุณยายประภัย ไส้อั่วที่มีเนื้อเน้นๆ รสชาติหอมเครื่องแกง ใหม่สดสะอาดกว่าใคร อ่องปู หอมปูนาและมันเค็มนิดๆ กินข้าวเปล่าก็อร่อย หรือกินคู่กับผักก็ได้ ปลาหมึกหวานต้ม
สนับสนุนโดยอัลลอนิกชนิดเม็ดตัวยาลอราทาดีนภูมิแพ้ดูแลด้วยอัลลอนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องวุ่นๆที่จังหวัดนนทบุรีนะคะกำลังจะเผาศพอยู่แล้วเทียวค่ะแต่ดันไปพบว่าศพผู้เสียชีวิตนั้นไปสวมบัตรประจำตัวประชาชนคนอื่นที่ยังไม่เสียชีวิตอยู่จนตำรวจเนี่ยต้องเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้มีการระงับเผาศพเลยเพื่อจะตรวจสอบที่มาของบัตรและหาค่ะว่าผู้เสียชีวิตตกลงเป็นใครกันแน่ติดตามเรื่องนี้จากคุณไพศาลรัตนบันเทิงกันค่ะ
อ๋อเนี่ยนะ เมื่อกี้ไปดูไปดูนามสกุลเอ๊ะไม่ใช่นามสกุลพี่
นายทัศพรพรหมสากลอายุ ยี่สิบสาม ปีทีมเพจช่วยเหลือศพยากไร้ผู้ที่ตรวจสอบพบเรื่องนี้หลังได้รับการประสานขอความช่วยเหลือลงศพและดอกไม้ผ่านพี่สาวให้กับศพยากไร้และเพื่อนำไปส่งที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนายจ้างของผู้เสียชีวิตระบุว่าชื่อหน้ารูปศพระบุนายจอมเหล่ากรมกับชื่อตามบัตรประจำตัวประชาชนไม่ตรงกันจึงมีการเริ่มตรวจสอบพบว่าชื่อตามบัตรประจำตัวประชาชนนั้นเป็นคน
อ๋อนี่คือรูปของเขา
ใช่ครับ
พื้นเพจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่และทำงานอยู่ในต่างประเทศ
หน้าสดเลยนะ อ๋อได้ชื่อเป็นนายจร
เราก็มาส่งตามปกติเลยครับ แล้วก็ทีนี้อ่า ทางญาติก็มา มามาบอกว่าอ่าพี่คะพอดี ชื่อผู้ตายกับ ชื่อในที่เอาลงเพจไปอ่ะมันไม่ตรงกัน ผมก็เลยต้องสงสัยแล้วว่า ทำไมมันถึงไม่ตรงกัน ก็เลย
คนละชื่อกัน
ใช่ครับ ก็เลยสอบถามพี่เขาก็ เหมือนว่า เหมือนเขาจะไปแจ้งอ่าใบแจ้งตายนะครับ แล้วเหมือนชื่อเนี้ยไป search แล้วเขาเหมือนเขายังมีชีวิตอยู่แล้วอยู่ที่ต่างประเทศ
อ๋อเนี่ยนะ
ต่อมาจึงให้นายจ้างไปติดต่อที่โรงพยาบาลไทรน้อยเพื่อขอเปลี่ยนชื่อในใบแจ้งตายแต่โรงพยาบาลแจ้งว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้เนื่องจากต้องมี
ใช่ครับ
คนเนี้ยเขายังอยู่
เอกสารยืนยันตัวตนจริงก่อนไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ไทรน้อยเบื้องต้นตำรวจสั่งระงับการเผาศพเพื่อให้ติดต่อตามหาญาติตัวจริงเพราะหากนำศพไปเผาแล้วไม่รู้ว่าศพเป็นใครอาจโดนคดีข้อหาอำพรางศพได้
ใช่ครับ ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ด้านนายบุญส่งทุนมันอายุ สามสิบเจ็ด ปีนายจ้างของผู้เสียชีวิต
ก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
เดินทางเข้าพบตำรวจสภ.
เออก็รับจ้างนี่ใครมีงานให้เขาทำใครมีงานให้เขาทำ
ไทรน้อยเพื่อให้ปากคำ พร้อมแล้วว่าผู้เสียชีวิตนำบัตรประจำตัวประชาชนสวมชื่อคนอื่นมาสมัครงานกว่าสองปีทำหน้าที่เป็นแรงงานก่อสร้าง
แล้วเขาป่วยมา แล้วนามสกุลนะ กินเหล้าเยอะ
โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมามีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออก
อยู่หลายปีแล้ว
จึงพาส่งโรงพยาบาลไทรน้อยแพทย์ระบุว่าเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังและเสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง มกราคมโรงพยาบาลจึงออกหนังสือรับรองการตายให้โดยระบุสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือดจึงนำศพไปทำพิธีทางศาสนาที่วัด
แล้วเขาจะไปรับเป้านู้น ยังไม่รู้เลยนะ
ก่อนที่แม่ของตนเองได้ข้อมูลมาว่าผู้เสียชีวิตสวมบัตรประชาชนคนอื่น
ก็เมื่อกี้ไปดูไปดูนามสกุลเอ๊ะไม่ใช่นามสกุลที่
ยังไม่ทำอะไรเลยก็คือคือสืบรู้ก่อนว่าเจ้าของที่ใช้
อ๋อยังไม่ทำอะไรเลยก็คือ อ๋อ
ชื่อเนี้ย เขาเขายังไม่ตาย
ก็คือจะติดต่อไปที่บ้าน
ใช่เขาติดต่อมาทีนี้
เราติดต่อคนที่อยู่ตามบัตรประชาชนอ่า
เขาผมผมให้แม่นะใช่ให้แม่สืบดูซิว่าคนเนี้ย
อ่า บ้านเขาอยู่ไหน
อยู่ไหนเขาผมได้เอาญาติเขามีญาติอะไรมาไหมใช่ใช่
อ่า มีญาติอะไรมา จะไปรับศพอะไรพวกนี้นะ แล้วว่าไงอ่ะ ทางญาติทางนู้นอ่ะ
ทางญาติทางนู้นเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่คนคนนี้ยังไม่ตายเขาอยู่อเมริกาตรงนั้น
ทำงานอยู่ต่างประเทศ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ก็เลย นี่ไงเป็นเรื่องแล้ว
ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้พันตำรวจเอกเมษนนท์นาขวัญผู้กำกับการสภ.ไทรน้อยระบุว่าหลังจากนี้จะเร่งตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิตว่าเป็นใครชื่ออะไรรวมถึงการออกบัตรและประสานแพทย์นำศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสอบกับกองประวัติอาชญากร
อ๋อเนี่ยเลยบัตรแอบอ้าง
ว่าเคยมีประวัติก่อเหตุหรือไม่เพื่อสืบค้นหาตัวตนผู้เสียชีวิตพร้อมให้ชุดสืบสวนตรวจสอบห้องพักและโทรศัพท์มือถือตามหาญาติมารับศพต่อไป
ธีรกรเสมา คนเนี้ยเขายังอยู่
ไพศาลรัตนบันเทิงทีมข่าวภูมิภาค รายงาน
พาคุณผู้ชมตามตำรวจตมสงขลาค่ะไปจับแก๊งโคนชาวบังกลาเทศเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะคะหลังจากที่หลบหนีอยู่ที่รีสอร์ทนอกเมืองหาดใหญ่จนตอนนี้ได้ผู้ต้องหามากว่า สิบสี่ คนพบว่าแก๊งนี้ทำมาแล้วหลายครั้งทีเดียวนะคะพันตำรวจโทพงศิริพิทักษ์และพันตำรวจโทพัฒนพงศ์โรจนวานิชกิจสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลานำกำลังไปจับกุมขบวนการนำพาแรงงานหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยพบรถกระบะตู้ทึบค่ะมีนายกฎธนนท์เป็นคนขับแล้วก็พบนายอาริยะพร้อมกับรถยนต์ยี่ห้อซูซูกิเมื่อเปิดห้องพักไปพบชาวบังกลาเทศสิบคนหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนายกฎธนนท์ให้การนะคะบอกว่าชาวบังกลาเทศทั้งหมดเนี่ยมาจากฉะเชิงเทรามาส่งที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งขณะที่นายอาริยะรับว่ามารับช่วงต่อเพื่อจะนำชาวบังกลาเทศกลุ่มนี้ไปส่งที่จังหวัดนราธิวาสแล้วก็มีนายรือมิงและนายอาซิมีร่วมกันขับรถขนแรงงานและขับรถนำทางด้วย ทางด้านชาวบังกลาเทศให้การค่ะบอกว่าพวกตนจะไปหางานทำที่ประเทศมาเลเซียโดยจ่ายค่านายหน้าไปคนละ สี่แสนห้าหมื่น ทากาหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทจากนั้นเดินทางด้วยเครื่องบินไปเวียดนามแล้วก็นั่งรถเข้ากัมพูชาและเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติก่อนที่จะมีรถกระบะตู้ทึบมารับ จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหาคนไทยสี่คนข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย ส่วนด้าน ชาวบังกลาเทศนะคะจะมีการดำเนินคดีข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตสำหรับนายกฤษธนนท์นะคะเคยได้ถูกจับคดีนี้มาแล้วแล้วก็ครั้งล่าสุดอยู่ระหว่างประกันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นศาลค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมบินไปที่ประเทศจีนนะคะไปดูเทศกาลน้ำแข็งนานาชาติที่เมืองฮาบินต้องบอกว่าปีนี้อลังการกว่าทุกปีที่ผ่านมาติดตามครู่เดียวค่ะ
วันนี้โชคดีจริงๆเลย
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม หก มกราคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ถกไม่เถียง Weekend
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ เทโร Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง เจ็ด สอบถามรายละเอียด โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก หก
ลูกชิ้นปลาไต้ก๋งผลิตจากเนื้อปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลง เต้าหู้ปลาจันหลา เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา อุดมด้วยคุณค่าจากโปรตีนซาลาเปาปลาไส้เห็ดหอม เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม และยังมีกุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรฟักข้าวและสมุนไพรดั้งเดิม สั่งซื้อของดีของอร่อยได้ที่ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สแกนเลย สินค้าเหล่านี้หาซื้อได้ไม่ยากอีกต่อ
กลับมาช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความหนาวเย็นชมเทศกาลน้ำแข็งหิมะค่ะนานาชาติที่เมืองฮาบินที่ประเทศจีนนะคะต้องบอกว่าปีนี้นักท่องเที่ยวเดินทางไปร่วมงานแบบทำลายสถิติกันเลยค่ะน้ำแข็งแล้วก็หิมะนะคะทำให้เมืองฮาบินมณฑลเฮยหลงเจียงทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของจีนกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการท่องเที่ยวฤดูหนาวโดยดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากจากทั้งจีนแล้วก็ต่างประเทศในช่วงวันหยุดปีใหม่แบบนี้ค่ะแม้ว่าอุณหภูมิจะหนาวเยือกเย็นแต่ว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากได้เดินทางไปยังสวนสนุกโลกน้ำแข็งและหิมะแห่งฮาบินซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตในเมืองภายในเทศกาลเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆมากมายการแสดงพลุคอนเสิร์ตแล้วก็สวนสนุกด้วยแม้แต่สัตว์นะคะก็มีเยอะนี่คุณผู้ชมค่ะเพนกวินค่ะมีเหมือนกันน่ารักไหมคะมีเสือแล้วก็อันนี้เป็นหมีขั้วโลกค่ะก็ออกมาแสดงอวดความน่ารักกันเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวกันแบบนี้เลยนะคะ ขณะที่สำนักงานการท่องเที่ยวเทศบาลฮาบินระบุนะคะว่าในช่วงวันหยุดปีใหม่เมืองฮาบินได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่า สาม ล้านคน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวรวมมากกว่า แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยราว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทโดยจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้เนี่ยมาจากการท่องเที่ยวนะคะถ้าคิดรวมๆแล้วเนี่ยแซงหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นอกจากนี้ค่ะวันนี้ยังเป็นวันแรกของการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมืองฮาบินอีกด้วยโดยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาของไทยได้นำทีมนักศึกษาอาชีวศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีและวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ไปดูความเคลื่อนไหวของกีฬากันบ้างค่ะคุณผู้ชมสองสโมสรยักษ์ไทยลีกนะคะเปิดตัวกองหน้าดีกรีทีมชาติเป็นนักเตะคนใหม่ในเลกที่สองค่ะ เริ่มที่แบงคอกยูไนเต็ดกันเลยนะคะทีมนำไทยลีกประกาศคว้าตัวอดิศรไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทยที่ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีจากสโมสรตรังกานู เอฟ ซี ทีมจากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเป็นการเสริมทัพเล็กสองรายแรกของแข้งเทพนะคะอดิศักดิ์เนี่ยคว้าแชมป์ไทยลีกสี่สมัยแล้วก็เคยค้าแข้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บี อี ซี เทโรศาสนะการท่าเรือ เอฟ ซี เมืองทองยูไนเต็ดและตรังกานู เอฟ ซี ซึ่งจะเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของอดิศักดิ์กับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานที่เคยทำงานร่วมกันมาแล้วที่สโมสรเมืองทองนะคะส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ดค่ะทีมรองจ่าฝูงเปิดตัวชนานันท์ป้อมบุปผากองหน้าทีมชาติไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่ย้ายมาจากแบงคอกยูไนเต็ดมาล่าตะข่ายให้กับเดอะแรปปิดในเลกที่สองชนานันท์เคยค้าแข้งกับเมืองทองยูไนเต็ดเพื่อนตำรวจโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โปลิสเทโร เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี และแบงคอกยูไนเต็ดด้วยนะคะ หมดเวลาของประเด็นเด็ดเจ็ดสีแล้วนะคะบูบูชาและทีมงานลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ